ปัจจุบันนี้เราเป็นเจ้าของชีวิตของตัวเองหรือยัง คำถามนี้เป็นคำถามที่นะครับ หลายคนอาจจะไม่เคยได้ยิน และอาจจะไม่เคยรู้จักมาก่อน แต่มันเป็นคำถามที่ทรงพลังและมีคุณค่า ถ้าเราจะมองกันให้ลึกจริงๆ คนส่วนใหญ่บนโลกใบนี้ครับ ปัจจุบันนี้ไม่มีใครที่จะเป็นเจ้าของชีวิตตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ น้อยมาก เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าเรายังคงติดอยู่ในกับดักของงานประจำ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรายังคงทำงานประจำ เราจะไม่มีโอกาสมีชีวิตเป็นของตัวเองได้ เพราะ การมีชีวิตเป็นของตัวเองจะต้องประกอบไปด้วยอะไร คือคุณจะต้องมีครบทั้งสามอย่าง คือหนึ่งมีเงิน มีเวลา และก็มีสุขภาพที่ดีด้วย แต่คนส่วนใหญ่ไม่ได้มีครบทั้งสามอย่างนี้ครับ เขายังคงมุ่งมั่นในการทำงานนะครับ เมื่อคุณทำงานประจำคุณก็จะไม่มีเวลา และแค่นั้นไม่พอ เมื่อคุณไม่มีเวลารายได้ของคุณก็ต่ำ และในทุกครั้งที่คุณออกไปทำงาน คุณใช้เวลา คุณกินเวลาไปหลายปี บางคนทำถึงอายุหกสิบปี สุขภาพของคุณก็เริ่มแย่ลง แต่ถ้าวันนี้ครับ คุณสามารถออกจากงานประจำเกษียณตั้งแต่ยังวัยหนุ่มสาว เช่นอายุ สามสิบ สี่สิบ ปีแล้วคุณเกษียณ คุณยังมีเวลาในการใช้ชีวิตให้มีความสุขอีกยาวนาน แต่ถ้าคุณไปเกษียณตอนอายุ หกสิบ ครับ ไม่มีประโยชน์อะไรเลย เพราะในเวลานั้นคุณไม่มีแรงมากพอที่จะใช้ชีวิตแล้ว ในวันนี้ครับ ผมมีโอกาส ผมเจอระบบระบบหนึ่ง ซึ่งสามารถจะทำให้เราเรียนรู้ได้ว่าเราจะต้องทำอะไรยังไงบ้าง เพื่อที่เราจะได้เป็นเจ้าของชีวิตตัวเอง และเพื่อนๆจะเกษียณได้ภายในระยะเวลาเพียง หนึ่งถึงสาม ปีเท่านั้น ระบบนี้ครับ เพื่อนๆไม่ต้องทำงานขาย และมันไม่รบกวนเวลาปกติในชีวิตของเพื่อนๆมาก ก็คือไม่รบกวนเวลางานประจำที่คุณทำ ถ้าวันนี้คุณอยากทำงานประจำไปตลอดชีวิต คุณก็ไม่ต้องสนใจการทำธุรกิจนอกเวลาจากที่บ้านก็ได้ แต่ถ้าวันนี้คุณเบื่องานประจำ คุณรู้สึกเหนื่อยกับมัน คุณต้องการมองหาทางออกเพื่อหลบหนีจากภาระหนี้สิน และภาระค่าใช้จ่ายที่มากมายบานเบอะ คุณต้องเริ่มต้นเรียนรู้วิธีการสร้างรายได้เสริมจากที่บ้าน ผ่านระบบ ที่ผมกำลังจะแบ่งปัน ถ้าเพื่อนๆเข้ามาครับ ผมพร้อมจะแนะนำแบ่งปันให้กับทุกๆคน เพราะผมเองก็เพิ่งเริ่มต้น และมีคนที่สามารถทำรายได้นะครับ จากระบบเนี้ย ตั้งแต่เดือนแรก สี่หมื่นห้าพัน บาท ต่อเดือนนะ ต่อเดือนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครก็ตามที่มีชีวิตลำบาก อยากเริ่มต้น อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น ลองมาศึกษาเรียนรู้ ทักหาผมหรือเข้าไปที่หน้าช่องของผมนะครับ ไปที่ลิงก์บรรทัดที่สี่นะ แล้วแอดบ้านเขียว พอเข้าไปในบ้านเขียวเพื่อนๆ มันจะมีหน้าต่างแชทขึ้นมาให้เพื่อนๆ พิมพ์ไปว่า แปดแปด พิมพ์เลขแปดนะครับ แปด สองตัว แล้วกดส่ง มันจะ มันจะมีระบบตอบกลับให้กับเพื่อนๆได้ศึกษาระบบนะครับ ลองไปศึกษาลองไปเรียนรู้ดู